ยินดีต้อนรับเข้าสู่ WA Auto Review สถานที่ที่ความหลงใหลในรถจักรยานยนต์ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นรีวิวแบบเจาะลึก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจทุกมุมของรถที่คุณรัก วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Yamaha MT-03 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีดำใหม่ล่าสุดรถที่สืบทอด ดี เอ็น เอ ของตระกูล Naked Sport ในตระกูล เอ็ม ที ของ Yamaha ที่รวมเอาสมรรถนะความโฉบเฉี่ยวและความคุ้มค่ามาไว้ในหนึ่งเดียว หากคุณเป็นคนที่รักมอเตอร์ไซค์และอยากอัปเดตข้อมูลล่าสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากเรา เมื่อแรกเห็น Yamaha MT-03 ปี สองพันยี่สิบหก สีดำคงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่ามันมีบุคลิกที่โดดเด่นและดุดันในทันที ตัวถังสีดำสนิทสะท้อนถึงความลึกลับและทรงพลังที่เข้ากับคอนเซปต์ Dark Side of Japan ของตระกูล เอ็ม ที ได้อย่างลงตัวเส้นสายของแฟริงและชิ้นส่วนภายนอกถูกออกแบบให้เฉียบคมและดุดันมากขึ้น ถังน้ำมันถูกออกแบบให้มีความบึกบึน แผงบางข้างที่ยื่นออกมาเพิ่มมิติความแข็งแรง ส่วนด้านหน้ามาพร้อมโคมไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ที่ดูคล้ายดวงตาของนักล่าทำให้รถคันนี้ดูราวกับสัตว์นักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ มันไม่เพียงแค่ดูทันสมัยแต่ยังเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เอ็ม ที อย่างแท้จริง มองจากด้านข้างสัดส่วนตัวรถดูสมส่วนและกระทัดรัดพร้อมความสปอร์ตเต็มขั้น ท้ายรถเรียวเล็กยกสูงเล็กน้อยให้ความรู้สึกปราดเปรียว และโครงเหล็กเปลือยที่มองเห็นชัดเจนก็ย้ำเตือนว่า นี่คือ Naked Bike สายดิบที่พร้อมพาคุณมันบนท้องถนน สีดำยังช่วยขับเส้นสายและมุมต่างๆของตัวรถให้เด่นขึ้นและเมื่ออยู่ใต้แสงไฟในโชว์รูม รายละเอียดเมทัลลิกที่ซ่อนอยู่ก็ส่องประกายอย่างมีเสน่ห์ Yamaha ยังคงให้ความสำคัญกับการออกแบบท่านั่งเช่นเคย MT-03 รุ่นนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังตำแหน่งแฮนด์บาร์ถูกยกขึ้นเล็กน้อย ทำให้ควบคุมได้ง่ายในเมืองส่วนตำแหน่งพักเท้าจัดวางได้ลงตัว ให้ท่านั่งที่ผสมผสานระหว่างความสบายกับความสปอร์ต ทำให้ทั้งมือใหม่และมือเก่าขี่ได้มั่นใจ เบาะนั่งสูงพอดีตัวไม่สูงเกินไปจึงเข้าถึงผู้ขี่หลากหลายกลุ่ม หัวใจหลักของรถคันนี้คือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี แบบระบายความร้อนด้วยน้ำที่ Yamaha พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง กำลังสูงสุดราว สี่สิบสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่กระจายมาอย่างต่อเนื่องตลอดรอบเครื่องยนต์ การเร่งตอบสนองได้ทั้งนุ่มนวลและเร้าใจ ให้ความสนุกในการขี่โดยไม่ยากเกินควบคุม เครื่องยนต์ สอง สูบให้ความเรียบเนียนมากกว่ารถสูบเดียว แต่ยังคงคาแรคเตอร์ที่ดุดันและกระฉับกระเฉงเมื่อเปิดคันเร่ง การควบคุม MT-03 คือจุดเด่นที่ทำให้ใครๆติดใจน้ำหนักตัวรถเบาเฟรมแข็งแรงและช่วงล่างปรับเซตมาได้สมดุล ด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรที่ไม่เพียงทำให้ลุคดูพรีเมียม แต่ยังช่วยเสริมความมั่นคงและการตอบสนองในการเข้าโค้ง ส่วนด้านหลังเป็นโมโนโช้คที่สามารถปรับเซตได้ตามน้ำหนักผู้ขี่และสไตล์การขี่ จะวิ่งถนนในเมืองที่แออัดหรือออกทริปขึ้นเขาก็ให้ความมั่นใจได้เต็มที่ ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสหน้า สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร และดิสหลัง สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ บี เอส มาตรฐานการหยุดทำได้มั่นใจและแม่นยำช่วยเสริมความปลอดภัยทั้งในการขี่แบบสบายๆ หรือเร่งเร้าในทางโค้งยางติดรถให้การยึดเกาะที่ดีช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ตามใจต้องการ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอบโจทย์ยุคสมัยหน้าจอ ที เอฟ ที สีคมชัดใช้งานง่ายแสดงข้อมูลสำคัญครบทั้งตำแหน่งเกียร์ ระยะทางที่เหลือน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพิ่มความสะดวกและทำให้รถดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น ระบบไฟรอบคันเป็นเลดทั้งหมดตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายและไฟเลี้ยว เพิ่มทั้งความสว่างและภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ตอนกลางคืน เอ็ม ที ศูนย์ สาม มีเอกลักษณ์ของแสงไฟที่ทำให้สะดุดตาและโดดเด่นทุกที่ที่ไป สมรรถนะบนถนนจริงคือสิ่งที่ทำให้ เอ็ม ที ศูนย์ สาม กลายเป็นรถขวัญใจใครหลายๆ คนการรวมกันของน้ำหนักเบาเครื่องยนต์ตอบสนองฉับไวและการควบคุมที่คมทำให้รถคันนี้ขี่สนุกในทุกสถานการณ์ มือใหม่ก็สามารถคุมได้ง่ายขณะที่ผู้ขี่ที่มีประสบการณ์ก็ยังรู้สึกท้าทายและมันเร้าใจเมื่อเปิดคันเร่งในรอบสูง เสียงเครื่องยนต์ในรอบปลายยังสร้างความรู้สึกสะใจ ให้การขี่ทุกครั้งเต็มไปด้วยอารมณ์ที่น่าจดจำ ความสบายก็ถูกยกระดับขึ้นเบาะนั่งนุ่มขึ้นการเซ็ตช่วงล่างปรับใหม่ให้ซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น และลดอาการสั่นสะท้านด้วยยางรองเครื่องยนต์ที่พัฒนามาใหม่ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้รวมกันทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเหนื่อยล้าเหมือนเดิม สีดำที่เลือกมาเป็นพระเอกของรุ่นปีนี้ก็เรียกได้ว่าน่าหลงใหล รถสีดำมักจะให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันอยู่แล้ว แต่เมื่อนำมาอยู่บน เอ็ม ที ศูนย์ สาม ยิ่งขับเส้นสายตัวถังและรายละเอียดเล็กน้อยให้ดูโดดเด่นมากขึ้น ตอนกลางวันเงาสะท้อนจากแสงแดดทำให้รถดูมีชีวิตชีวา ส่วนตอนกลางคืนภายใต้ไฟถนนตัวรถจะยิ่งดูนิ่งขรึมและทรงพลัง ด้านราคาในประเทศไทย Yamaha ตั้งราคา เอ็ม ที ศูนย์ สาม สองศูนย์สองหก ได้อย่างคุ้มค่าและเข้าถึงง่าย ทำให้ยังคงเป็นหนึ่งในรถ naked ที่น่าสนใจที่สุดในคลาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความคุ้มสมรรถนะหรือฟีเจอร์ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่น Yamaha ยังขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการบริการหลังการขาย เอ็ม ที ศูนย์ สาม ก็ไม่ต่างกันการบำรุงรักษาง่ายไม่ซับซ้อนอะไหล่มีพร้อมในศูนย์ทั่วประเทศ ผู้ขี่จึงมั่นใจได้ว่าการครอบครองรถคันนี้ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เมื่อมองภาพรวม Yamaha MT-03 สองศูนย์สองหก สีดำคันนี้คือรถที่ไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่คือสัญลักษณ์ของสไตล์อิสระและความสนุกมันคือรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน คนที่อยากมีเพื่อนคู่ใจออกทริปเสาร์อาทิตย์ หรือแม้กระทั่งคนที่อยากมีรถเท่ๆจอดหน้าบ้านก็ไม่ผิดหวัง ก่อนจะจบการรีวิวครั้งนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม WA Auto Review เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคอนเทนต์รีวิวใหม่ๆต่อไปหากคุณรักรถเหมือนกับเราที่นี่คือชุมชนของคุณ Yamaha MT-03 สองศูนย์สองหก สีดำคือรถที่รวมทุกสิ่งที่ผู้ขี่ต้องการ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันสมรรถนะที่เร้าใจเทคโนโลยีทันสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับการเดินทาง หรือเครื่องจักรที่จะมอบความตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นคร่อม นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในพิกัด ขอบคุณที่ติดตามรีวิวจาก WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า ขี่ปลอดภัยมีความสุขกับทุกเส้นทางและเก็บความหลงใหลในมอเตอร์ไซค์ไว้กับคุณตลอดไป